Verb to be นะคะที่ครูจะสอนปรับพื้นฐานให้กับคนที่แบบไม่มีพื้นฐานนะ แล้วก็การใช้ do does นะคะ have has เนาะ แล้วก็ WH question นะใช้เวลาไม่นานนะ10ถึง15 นาทีแค่นั้น verb to be นะคะ verb to be มีอะไรนะคะ verb to be ก็คือนะ ก็คือ is นะคะ is am am are นะคะคือ is am are ใช้เมื่อไหร่นะเนาะ ใช้เมื่อประธานนะ ประธานเนาะเป็น I I am เนี้ยใช้ I am เนาะam ใช้กับ I นะคะ you นะคะ you we อันนี้เป็นกฎสากลเลยนะคะจำได้จำเลยนะ we they you we they หมดแล้วเนาะ นะคะใช้นะคะใช้ are นะคะyou นะใช้ได้กับคนหนึ่งก็ you เหมือนกันหลายคนก็สามารถก็ใช้ you เข้าใจปะหนึ่งคนก็ใช้ you ได้สองคน หลายคนก็ใช้ you ได้เหมือนกันนะคะ ส่วน is ก็เป็น she กับ she he it it นะคะ it ก็คือสรรพนามแทนสิ่งของนะ อันนี้คือสรรพนามแทนนะคะ I ก็คือ บุคคลที่หนึ่ง you ก็คือบุคคลที่สอง นะคะ ส่วน she he it นะคะก็เป็นบุคคลที่สามใช้ is นะคะ ส่วน we นะคะ we ก็คือรวมถึงคนพูดนะถ้าเราเป็นคนพูด แล้วมีเรารวมอยู่ในนั้นน่ะ ก็คือเรานะคะก็คือใช้ we นะเนาะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นนะคะ we are student นะคะ อันนี้ก็คือรวมคนพูดเข้าไปด้วยนะคะ พวกเราคืออะไรคะ พวกเราคือนักเรียนรวมคนพูดไปด้วยรวมบุคคลพูดไปด้วยนะส่วน they นะคะ they are มีตัว s ด้วยนะคะ ก็คือมากกว่า2คนนะ we กับ they ใช้นะคะกับ เป็นพหูพจน์นะ นะมากกว่า2คนนะ they นะคะ they หมายถึงพวกเขา พวกเขาที่ไม่รวมคนพูดเวลาคุณพูดนะ they are นะคะ student นะคะ student นะคะเติม s เนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ คือการใช้เนาะYou are A student ก็ได้ คนเดียวก็ใช้ you นะ verb ก็ตามมาด้วย are เหมือนกันนะคะใช้ you นะเวลาเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็เอา verb to be ขึ้นก่อนนะคะ ก็เอา are ตรงเนี้ยขึ้นก่อนนะคะง่ายๆเลยนะคะ Are you a student นะคะนะคะ you นี่ใช้ได้กับคนหนึ่งก็ใช้ you เหมือนกันนะ หลายคนก็ใช้ you ได้นะ โอเคไหมนะอย่าลืมเครื่องหมายคำถามนะคะ เวลาตอบก็ yes I am นะ I am ถ้าไม่ใช่ก็ no นะคะ I'm not I'm not แบบนี้นะเหมือนกันนะคะอื่นก็เหมือนกัน I am a student a student I am a student นะ You are a teacher นะ You are a teacher นะคะ You are a teacher ก็ได้นะคะ Are you a doctor คุณเป็นหมอเหรออย่างเงี้ยนะคะเหมือนกันคุณเป็นคุณเป็นนะคะเอออันนี้คือประโยคคำถาม ส่วน he she it นะคะ it it ก็คือแทนสิ่งของนะ she ก็คือแทนสรรพนามแทนบุคคลที่ 3 ที่เป็นผู้หญิง ส่วน he ก็คือแทนบุคคลที่ 3 ที่เป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ it นะคะก็แทนสิ่งของนะคะแทนคน <laughs> แทนสัตว์นะคะแทนสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะเออคนนี่ก็ <laughs> ไม่น่าใช่เนาะเออนะโอเคไหมอ่ะ she is นะก็ตามด้วย is a doctor doctor นะหล่อนเป็นหมอนะหล่อนเป็นหมออันนี้เอ่ย she เวลาถามก็ is she ก็เอา is ขึ้นก่อนนะ is ขึ้นก่อนนะง่ายๆนะ is she อะไรคะ is she a doctor เขาเป็นหมอเหรอเนี่ยเวลาตอบก็เหมือนกันนะคะ yes she is นะคะถาม is ก็ตอบ is นะคะถ้าไม่ใช่ก็ no she is not นะคะ she is not หรือว่านะคะหรือว่า she isn't นะคะอันนี้ก็ใช้เยอะนะคะออกเสียงว่า isn't นะคะ isn't นะย่อของคำว่า is กับ not นะคะเป็น isn't นะ isn't isn't เราจะไม่ใช้ you กับ am อย่างเงี้ยจำไปเลยนะเราจะใช้ you are เท่านั้นนะคะแล้วเราก็จะไม่ใช้ I กับ are อย่างเงี้ยนะคะเพราะ are มันเป็นพหูพจน์ ใช้กับอะไรที่สองอันขึ้นไปdoes นะคะ does ทีนี้มาดู does นะคะ verb ช่วยนะ verb to do verb ช่วยเหมือนกันนะคะเนาะ Does ก็ does ปกติแปลว่า do ใช่ไหมถ้าเป็น verb แบบ verb ทั่วไปนะ ก็เป็นอย่างเช่น I do my homework homework ฉันทำการบ้านนะI ใช้ do นะ I you we they นะคะใช้ do นะคะส่วน she he it นะคะใช้ does นะคะ does นะ I do my homework I do the dishes นะคะฉันล้างจานเนี่ยใช้ do เหมือนกันนะคะ I do the dishes ถ้าเป็น she นะต้องเป็น she อะไรคะ she does she does her her ก็เป็นของเขา her homework นะคะ homework Her เป็นของเขานะคะถ้าเป็นผู้ชายเป็นของเขาก็เป็น he do his นะคะเป็น his ของเขา his homework นะคะใช้ไม่เหมือนกันนะคะใช้ไม่เหมือนกัน ผู้ชายก็เป็น his นะคะอันนี้ของเขา อันนี้ของหล่อนนะคะไปเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็ของฉัน my นะ my ก็ของฉัน เนี่ยใช้ไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เนาะทีนี้มาเป็นประโยคคำถามเนาะประโยคคำถาม Do you have breakfast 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 นะคะdo you have breakfast เป็นเขาเรียกอะไร ประธานเป็น you ก็ใช้ do นะคะประธานเป็น you ก็ใช้ do Do you have breakfast Where do you live นะคะ Where do you live นะอันนี้คุณอาศัยอยู่ที่ไหนก็ใช้ do นะส่วน does she do her homework homework นะคะเขาทำการบ้านหล่อนทำการบ้านแล้วใช่ไหมนะ Does she do her homework Does she have นะคะ Does she has นะ Does she have นะคะ Does she have breakfast breakfast นะคะ Does she have breakfast สังเกตนะคะ สังเกต Does she have Does she have breakfast เนี่ยสังเกตนะคะ มันมี does เนี้ยนะคะ verb ที่ตามมาเนี่ยเป็น verb ช่องหนึ่งนะคะ เป็น verb ช่องหนึ่ง เวลาตอบนะคะ เวลาตอบก็ yes นะคะ Yes I do นะคะ Yes I do ถาม do ตอบ do นะคะไม่ใช่ yes I have นะต้องถาม yes I do นะคะเออถ้าไม่ใช่ก็ no I don't I don't นะก็มาจากคำว่า do not นะคะ do กับ not นะก็รวมกันเป็น don't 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 นะ don't นะคะ แถมให้ did นะคะdid เป็น past tense นะคะ did ใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะ ใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะ I you เป็น past tense นะคะ you we they นะคะ he she it ใช้อันเดียวกันเลยนะคะ เป็น past tense นะคะ เป็น past tense เป็น past simple เหมือนกันเนาะเป็นอดีตนะคะ เป็นอดีต ก็เป็น Did you have นะครับ have นะ breakfast อันนี้ก็เป็นถามเกี่ยวกับที่ผ่านมา Where did you go เนี่ยนะคะverb ที่ตามหลัง did นะคะ verb ที่มี did นะต้องเป็น verb ช่องหนึ่งเสมอ <coughs> นะคะเนาะอันนี้ก็คือ past tense นะคะแถมให้ ถ้าจะถามเกี่ยวกับอะไรที่แบบเป็นรูปอดีตนะคะมาถึง have นะคะ have I you we they นะคะ they บวก have นะคะแบบบวก have นะคะใช้ have นะคะ he she it นะคะใช้ has นะคะเป็นหลักการตายตัวเลยนะคะจำไว้เลยนะจำไว้เลยเช่นนะคะ I have <coughs> children I have children นะคะ I have a pet เนี่ย นะคะYou have breakfast break have สำหรับอาหารเช้าเนาะ อาหารเช้า breakfast อาหารเที่ยงนะ lunch lunch อาหารเย็นเป็น dinner นะคะ ใช้ have นะคะ have นี่ก็คือหมายถึงว่ากินนั่นแหละ ถ้าใช้กับอาหารเนาะ have ก็เท่ากับกินนะ ถ้าใช้เกี่ยวกับของกินI have breakfast ก็คือฉันกินนะข้าวเช้าอย่างเงี้ย I have lunch ฉันกินข้าวเที่ยงเงี้ย <coughs> นะคะ ส่วน she has long hair เนี่ย หล่อนมีผมยาวเนี่ยใช้ has นะคะ She has three sons นะคะมีลูกชาย3คนนะก็แบบนี้นะคะเนาะใช้ has นะคะ she has W H question นะคะเวลาจะถามเนาะเวลาเป็นคำถามนะคะ ถามเกี่ยวกับอะไรนะถ้าถามถึงสิ่งของthing ถามถึงสิ่งของ สิ่งของนะใช้ what do you do นะคะ อันนี้ก็คือคุณทำงานอะไร นะคะคุณทำงานอะไรนะคะ ถ้าเป็นหล่อนทำงานอะไรก็เป็น what does she do นะ คือ what name is เนี้ยก็คือเจอกันเยอะแล้วนะคะเอา what อย่างอื่นบ้าง what do you do what does she do อย่างเงี้ยนะคะเนาะ What do you have for breakfast มี for ด้วยนะคะ Breakfast what do you have for breakfast โอเคเนาะนะคะ What do you have for breakfast อันนี้ก็คือ what นะถามเกี่ยวกับสิ่งของwhen เป็นเวลานะ เป็นเวลา เป็น time เป็น day เป็น month เป็น year อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นตอบเป็นเวลา When When were you born คุณเกิดเมื่อไหร่นะคะ คุณเกิดเมื่อไหร่ก็ได้นะ เป็น past tense นะเนาะ When do you start นะคะ start work นะคะก็เอาไว้ถามเพื่อนได้นะ คุณเริ่มทำงานกี่โมงอ่ะ When do you start work นะ When do you finish work นะคะ finish work when do you finish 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 แปลว่าเลิกนะ work แปลว่าเสร็จ แปลว่าจบนะ When do you start work when do you finish work เนี่ยก็ได้นะเนาะถามเกี่ยวกับเวลา When is your อันนี้ก็ได้ When is your birthday นะ birthday ก็ได้นะคะเนาะโอเคนะสำหรับ when where ก็เป็นสถานที่นะคะ place นะคะ place ก็คือสถานที่ ถามเกี่ยวกับสถานที่นะwhere you from นะ Where do you live นะคะwhere do you live นะ คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน Where do you go คุณจะไปไหนนะคะWhere do you go Where ถ้าถามเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะ ก็เป็น where does he live นะเขาอยู่ที่ไหนนะคะก็เป็น does นะคะมาถึง who นะคะ who ก็ถามเกี่ยวกับ person นะ person people person people ถามเกี่ยวกับคนนะ ถามเกี่ยวกับคนนะWhere do you go นะWhere do you go คุณไปไหนมา Who do you go with นะ with นะ with ใครไปกับคุณ เอา with ไว้ข้างหลังนะคะ เอา with ไว้ข้างหลัง ด้วย ด้วย แปลว่าด้วยนะ Who do you go with นะใครไปกับคุณด้วยนะคะ Who do you go with Who is your husband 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 นะ husband สามีของคุณคือใคร Who is your husband นะคะโอเคไหมนะคะอ่ะ how นะคะทีนี้ how คืออย่างไรนะ how คืออย่างไรนะคะhow คืออย่างไรนะ How do you feel นะ Today ก็ได้ วันนี้คุณรู้สึกยังไงนะ อาจจะถามแบบว่าเห็นเขาไม่สบายอย่างเงี้ย เหมือนจะเป็นไข้หรือว่าไม่สบายอะไรอะไรแปลกๆ How do you feel today นะ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะเนาะ How do you go to work นะคะอ่ะแล้วคุณไปทำงานยังไง How do you go to work นะคะโอเคไหม แล้วก็ how อะไรอีก How life นะ how life how's life อ่ะเป็นตัวย่อ how is your life ก็ได้ how is life นะชีวิตเป็นยังไงนะเออชีวิตเป็นยังไง How's it going? How's it going อันนี้เป็นคำทักทายนะคะเนาะเป็นคำทักทาย เป็นคำทักทายแบบไม่เป็นทางการนะ ใช้กับเพื่อน ใช้กับคนที่สนิท How's it going? How's it going นะพูดให้ติดปากเลยนะคะ อันนี้ลิงก์กับอันนี้เป็น sit นะ sit How's it going โอเคไหม How อีกก็ได้แบบมีเยอะนะคะ How the weather นะ weather อากาศเป็นไงบ้างเนี่ยก็ได้ How the weather ก็ใช้ถามนะคะอ่ะโอเคเนาะน่าจะพอได้เป็นพื้นฐานนะคะ ให้เอาไปฝึกใช้นะคะ